ฉันขอคืนนี้คืนเดียวคืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms, one night of your chance, and then I be gone, I be gone. คืนนี้คืนเดียวคืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms, one night of your chance, and then I be gone, I be gone. One night only.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Night Only คืนที่ฉันนอนกับดาราค่ะ วันนี้นะคะถ้าเห็นฮันน่ายืนสวยเด่นตระหง่านอยู่ที่เดอะซิตเทเล่นี่นะคะ คนเดียวก็ไม่ต้องขัดข้องใจหรอกค่ะ เพราะว่าพี่โก้ไม่อยู่ค่ะ มันเป็นทีที่ฮันน่ารอคอยมาตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยู่ฮันน่าก็จะได้นอนกับแขกรับเชิญคนเดียว ไม่มีใครมาแทรกมากั้นกลางขวางกลางฮันน่าขอเดินชมบรรยากาศของเดอะซิตเทเล่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปหาแขกรับเชิญข้างบนบ้านค่ะ โอ้ยสระว่ายน้ำสวยงามนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมอืมคงคิดไปเองอะนะคะ ไม่มีอะไรแต่บรรยากาศมันก็วังเวงเหมือนกัน คุณผู้ชม เห็นแบบที่ฮาน่าเห็นหรือเปล่าคะ อาจจะคิดเองก็ได้ บางทีแบบเลี้ยงลูกเยอะ ก็เลยแบบจิตตกหรือลูกดูดความจำหรือ เอ๊ะ แต่รู้สึกมันวังเวงแบบฟู่ฟู่เหมือนแบบมีลมผ่านหูยังไงก็ไม่ทราบอะคุณผู้ชม รู้สึกชับกลชับกลนะคะ แต่วันนี้นะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะฮันน่ายอมเอาตัวเข้าแลกค่ะ ระหว่างที่ชมความสวยงามแล้ว เราไปชมกันดีกว่าค่ะ ข้างในจะมีอะไรให้ขนลุกซุบซาบซุบซาบหรือเปล่าตามมาค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะแท็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก โอ้ยพี่นะใฝ่ฝันอยากจะมาบ้านแท็กตั้งเป็นปีแล้วอะ
เชิญครับ ทำไมอะ
โดนพี่โก้วางยา วันนี้พี่โก้ไม่อยู่
ครับ
พี่ก็เลยมาขอนะ พี่ขอมาชมบ้านนะ
ได้ได้เชิญครับ
เนี่ยพี่ฮันน่านะ เห็นว่าแท็กอะเลี้ยงกุ้งด้วยอยากจะมาขอความรู้ด้วย
ได้ได้เดี๋ยวผมสอน
เพราะปกติเนี่ย
แฮกจ้า ผ้าเช็ดตัวผืนนี้หรือเปล่าเอ่ย
พี่โก้
อะไรยังไง
ไหนแกบอกว่าเมื่อคืนหนักตื่นไม่ไหว
นี่นี่มันเป็นห้องของเรานะปกติแล้วเราซ้อมฟุตบอลฟุตบอลเสร็จเราก็จะมาที่นี่
แท็กทำไมแท็กทำอย่างนี้กับพี่
พี่นา
พี่คิดว่าคืนนี้พี่จะได้มานอนกับแท็กสองต่อสองแล้ว
หยุดเลยหยุดเลย ลูกผัวก็มีแล้วใจเย็น
ผัวไม่อยู่ไง ก็เลยมาหาแท็ก
เอาอย่างนี้ไหนๆเธอก็มาแล้วเดี๋ยวนั่งก่อนก่อนเดี๋ยวฉันเอาน้ำให้กินเธอจะเลือกน้ำบ่อไหนล่ะบ่อตก
โอ้โห
บอกนี้ไหมตะไคร่กำลังขึ้นพอดีเลยจะมาซุบๆเลย
ยกไปยกมา แหมพี่นามาเยี่ยมบ้านของเราทั้งทีนั่งก่อนพี่แทนเดี๋ยวยังไง
บ้านของ
บ้านของเรา
บ้านของเราแท็กแท็ก
ขออนุญาตให้พี่นานั่งพื้นนั่งพื้น
แท็ก
ได้ครับ
เอานั่งโซฟาโอ้
แท็กเช็คดวงหรือยังอ่ะ
อืม
ครับ
แท็กนั่งตรงกลางดีกว่าพี่ให้เกียรติเจ้าของบ้านนั่งตรงกลาง
อ่า ครับ
อืมน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ตรงอ๋ออ๋อ
อู้ตายแล้ว ฉันอุตส่าห์จะเอามาขอคำปรึกษาจากแท็กเพราะว่าลูก
อ่ะ พี่นะ
ลูกฮาร์เปอร์อยากเลี้ยงกุ้งไง
พี่นะ กินน้ำเดี๋ยวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนนะ
โอ้โห ทำเป็นบ้านตัวเองเลยนะ
ไม่เป็นบ้านของเรา
รู้รู้หมดเลยว่าน้ำอยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
เป็นบ้านของเรา
ก็ไป
<laughs>
เนี่ยนะโอ้ย
มาบ่อยแล้วใช่ไหมล่ะ แท็ก
รู้หมดเลยดูรู้หมดเลยเนี่ย
ทำไมเมื่อคืนบอกว่าหนักไปทำอะไรกับแท็กมาหนักเกิดอะไรขึ้นหนัก
ไม่เราแบบว่าเวลาอยู่ที่ห้องเราจะชอบเล่นเกมกดกัน
อ๋อ
เราก็จะกดกันทั้งคืนเลยจริงๆเพราะว่าแท็กเป็นคนที่ชอบเล่นเกมบ้างถาม
เกมกด
ครับ
แท็กดิ
จริงเหรอแท็กชอบมัน
ครับใช่
เออ
ชอบเล่นเกม
เนี่ยเราก็นอนกดกันตรงนี้แหละ
ชอบเลย แล้วเดี๋ยวก่อนแท็ก
ครับ
คอนโดสวยมาก
ขอบคุณมากครับพี่
ได้ข่าวว่าเพิ่งเสร็จวันไม่ทางนี้
ว่าประมาณห้าหกเดือนนะครับแล้วถ้าก็มาอยู่ประมาณยังไม่ถึงปีเลยครับ
อืม อืม
ย้ายมาอยู่
ตอนย้ายเข้าเหนื่อยมากพี่นะ
ทำไมมาช่วยเขาเหรอ
ก็ดูของสิเราช่วยกันขนเนาะที่แรกเนาะโอ้โหแบกมันนะ
พี่แท็กถามจริงเหรอคบกันนานยังเนี่ย
พี่โก้ล้อเล่นจริงๆแล้วเนี่ยบ้านพี่โก้อยู่แถวนี้เหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม
อ๋อฉันไม่จริงไม่จริงนะบ้านเธออยู่พระรามเก้านี่พหลโยธิน
ก็แบบว่า ทำตัว อ่ะโกหกไม่ผ่านอีกแล้ว
แถวเดียวไหนล่ะ ไม่ผ่านอะไรก็ไม่ผ่านเลยแล้วก็บอกพี่น่าก็บอกตั้งแต่นานแล้วพี่โก้อย่าสัมภาษณ์น้องแท็กนี่ก็แท็กไม่ว่างแท็กไม่ว่างตลอดวางยาพี่พี่ก็กะว่าเทปนี้เนี่ยแหละพี่จะได้มาอยู่กับแท็ก
ครับ อืมอืมอืม จริงหรือเปล่า
เป็นคนคุมคิว
จริงหรือเปล่า
เออ
ไม่กลัวกลัวกลัวพี่แท็กเขาเหนื่อยเพราะพี่แท็กเนี่ยเขาจะต้องถ่ายหนังพี่หน้า
อ่าอ่า ครับ
เออ
ถ่ายหนังทำนู่นทำนี่
อืมอืม
ไหนจะคอยเที่ยวไล่เที่ยวส่งแบบสาวๆเยอะแยะมากมาย
โอ้เดี๋ยวเลย
เอาจริง เรื่องสาวๆต้องคุยบนเตียงดิพี่โก้มาคุยกันตอนนี้
เออแต่อย่างไรก็ดีเอาผลงานก่อนยังไงต้องโปรโมทพี่แท็กก่อน
ครับ
นี่เธอคุณผู้ชมสังเกตนะคะแท็กเอียงมาทางฝั่งพี่ฮันน่านี่จะตกโต๊ะ
ครับ อ่ะ ป่าป่าจะได้
ไม่
โต๊ะอยู่แล้วรู้สึกว่า
จะได้ให้นั่งสบายสบาย
โซฟามันยวบพี่หน้ามันมันผ่านการกระแทกมัน
อ๋อมันยั่ว นึกว่ากลัวพี่โก้ ผ่านการกระแทกอะไรกระแทก
ก็นั่งแรงๆมันก็จะยวบลงไป
อ๋อ
มันก็เลยเอ็นไปทางโน้น
อ๋อแต่พี่ฮันน่าพิงลองแท็กไว้อย่างนี้จะได้
ครับ
อืม
ไม่ต้องหนีไม่เป็นไรใจร่มๆคืนนี้พี่จะเป็นคนช่วยเองพี่จะนอนขั้นกลางระหว่างแท็กกับพี่โก้เลย
โอเคโอเค โอเคครับโอเคโอ้พ่อโอ้พ่อพ่อคุณหนูนะพ่อคุณหนูพ่อคุณ
ตายละ
นี่นี่ผ้าขนหนูอะไรเนี่ยฮะ
หนูนะ พ่อคุณหนู
ฮะ
ทำไมเพิ่งทำอะไรกันมีผ้าขนหนูผ้าขนหนูด้วย
ไม่กำลังจะอาบน้ำล้างตัวเอ้ยไม่ใช่อาบน้ำอาบท่านิดนึงมันอากาศมันร้อนช่วงนี้คุณผู้ชม
ครับ
อ๋อเหรอ
พูดถึงผลงานสักทีเนาะ
อ่ะผลงานอ่ะผลงาน
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนจะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพี่แท็กไม่ได้โปรโมท
ดูสิพี่แท็กเอาเข้าร่มตลอดเลย
เออ
อ่าตอนนี้นะครับถ้าเป็นดีเจอยู่คลื่นเก้าสิบลูมิเรดิโอครับแล้วก็มีถ่ายหนังเรื่องปนยภาคสอง
อืม
อืม
แล้วก็ละครทองประกายแสดที่เล่นคู่กับพิงกี้ครับ
โห
โอ
ย้
ย
อยากเป็นพิงกี้แล้ว
พี่ก็แขกเหมือนกันนะ
เออ
แต่ว่าอีกแบบหนึ่ง
ทองประกายดำไหม
พอดีพองไม่มีแสงแท็กพี่มาคราวเนี้ยพี่อยากจะรู้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับว่ากุ้งนาง
ครับ อันนี้ก็คือกุ้งแบบกุ้งที่เขาเลี้ยงตามตามแบบตามบ้านตามแบบเป็นกุ้งแบบกุ้งเลี้ยงครับไม่ใช่กุ้งกิน
เป็นกุ้งอลาสก้า
กุ้งเลี้ยงก็ตอน
กุ้งอลาสก้านั่นกุ้งกิน
ก็
กุ้ง
ก็ตอนแรกพี่ถามว่า
นั่นกุ้งกิน
แท็กนี่มันคือกุ้งที่เรากินกินกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่พี่ไม่ค่อยได้เห็นสีสันสวยงามขนาดนี้แท็กพาพี่ยนหน่อยสิแล้วมีของสะสมเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอีกเมื่อกี้
ครับ ได้ครับ คือผมเป็นคนชอบดูหนังด้วยส่วนมากนี่จะเก็บพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยครับตุ๊กตุงตุ๊กตาอย่างเงี้ยครับ
นี่ไง นี่คือสะสม
พี่หน้า
นี่ หนังวีซีดีทั้งหลาย
ครับ
ห้องเขาเนี่ย
มีหนังโป๊ไหมหนังโป๊
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
บอกได้เลยแมนแมนสุดๆห้องแบบแมนสุดมีแบบว่า
พี่โก้ชอบดู แมนจริงๆเข้ามาปุ๊บคือห้องผู้ชายแท้
ของเล่นแบบ หนุ่มๆอ่ะ
นี่ก็เป็นพวกแบบ
ๆอันนี้อันนี้คืออะไรทำไม
อ๋ออันนี้อันนี้เขาให้มาครับไปงานเขาให้มา
อันนี้เป็นสิ่งสิ่งเดียวที่ไม่แมนอ่าสาวๆให้จะมีสีชมพูและแท้ก็ใส่กางเกงใน
สาวๆให้แฟนคลับ แฟนคลับ
อันนี้แฟนคลับ <laughs> เขาทำให้แฟนคลับเขาทำให้
สีดอกด้วยย
เออ
อ๋อนึกว่าตัวเองใส่กางเกงในนี่ชอบทีมนี้เชลซี
ครับ ชอบชิมเชลซีครับใช่ครับ
โอ
พี่ห้น้าทุกมุมบ้านเขาเลยนะจะมีแต่การ์ตูนเนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกที่พี่แท็ก
ย นี่ดูอีกตัวการ์ตูน
ครับอันนี้อันนี้อันนี้ของเล่นครับอันนี้ของเล่นอัน
นี่ของเล่น
ของเล่น
นี้ของเล่น
ดูดิ โอ
ของเล่นนี่ของเล่น
้ย
พี่ขอให้ลูกพี่ตวง
นี่กุ้ง ได้ได้จะเอาตัวไหนเดี๋ยวเอาให้เลย
เออ
<laughs> นี่แล้วดาวดาวในในขวดโหลพี่น่าเห็นใครนั่งพับเองหรือแฟนคลับให้อีกอ่ะ
เออแฟนคลับแฟนคลับให้มาครับส่วนมากแฟนคลับให้มามากกว่า
แล้วเราเคยพับให้ใครไหมตอนเด็กๆมันจะมีช่วง
อืม
ผม
ที่ฮิตมากเลย
ผมพับแต่เป็นนกครับเมื่อก่อนพับเป็นนกนกให้เขาครับแล้วก็พับพวกเต่าพวกอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ขวดโหลบางครั้งก็ทำแบบเป็นขวดโหลแล้วทำเป็นทรายบางครั้งก็
เนาะ อะไร
heartbeat อะไรก็พวกลูกอมลูกอมใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเออกุ๊กกิ๊กนะมีมุมกุ๊กกิ๊กอย่างนี้นะ
พี่ฮาน่าเขาก็ได้นะ มีคนพับนกเอี้ยงให้
<laughs> มาเลี้ยงควายเท่านี่ไงควายกินข้าวเราเคี้ยงหัวเท่า
หัวได้กินนี่ที่ฝั่งนี้ดีกว่าพี่ฮาน่า
อ่ะฝั่งนี้ฝั่ง
อันนี้เราเพิ่งฉีดสี
ไม่ใช่อันนี้กุ้ง
ไม่ใช่
เออ
สี
กุ้งเป็นสีฟ้าเนี่ยเออ
สีน้ำเงินหายากไหม
เอ่อหาไม่ค่อยยากครับ
และอะไร
หาไม่ค่อยยาก
อะไรหายากสุดถ้าหายากเราก็ไม่เอามาใช่ไหมมัน
กุ้ง
ใช่มันมันผม
ยากไป
กุ้งกุลาดำบ้านเราอะก็สีน้ำเงินอย่างนี้แหละ
ผมเลี้ยงผมจะเลี้ยงแบบไอ้กุ้งถูกๆครับสองสามร้อยเนี่ยครับผมให้มันดูเพลินๆนะครับ
อื ม
อื
แล้วแล้วนี่ล่ะนี่คือเลี้ยงปลาหรือเปล่า
ม
ที่จริงตอนแรกมันมีสิบตัว ตอนนี้เหลือตัวเดียวเป็นตัว survivor
โอ้นอกนั้นโดนกินกันตายไปหมด
โดนกินหมดเพราะกุ้งจะกินครับ
นี่นี่กุ้งกุ้งกินตัวใหญ่เท่านี้
ใช่ครับกุ้งมันหลับอยู่ครับกุ้งมันอยู่ในนี้
กี่ตัวน้องแท็ก
กุ้งกุ้งในนี้มีสองตัวครับ
อ๋อจากอย่างนี้เหรอ อ๋อ
กุ้งในนี้มีสองตัวมันอยู่ข้างในครับ เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่
อันนี้กุ้งตัวเล็กกุ้งอีกตัวมันอยู่ตรงนี้ข้างในนี้มันแอบอยู่ข้างในนี้
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปแกล้งมันเลย
แกล้งผมชอบแกล้งประจำเลย
อย่างนั้นหนีบยังไงหนีบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนีบหนีบหนีบตรงกล้ามขึ้นมาเลยหนีบ
เลี้ยงมาเพื่อแกล้งเงี้ยเหรออุ้ยนี่ไงตัวเบลเริ่มเลย
นี่
พี่โก้พี่โก้เราเอานิ้วแหย่ไปตู้นี้ดิ
เขาจะหนีบนิ้วเราไหมถ้าเกิดเราไปโดนเขา
เอ่อมันมันแล้วแต่ตัวมันแล้วแต่ตัวครับอย่างตัวนี้มันก็หนีบครับตัวนี้มันก็หนีบนะครับ
อ๋อ อ๋อมันจะหนีบเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนีบหนีบเนี่ย
นี่เออป้าง
ตัวเนี้ยดุตัว
อ๋อ
ตัวนี้ดูนี่เห็นนะครับ
เนี้ยดุ
อ๋อ
พี่โก้ลองเอานิ้วสินิ้วจิ้มไปดูว่ากุ้งมันกัดไม่เจ็บเดี๋ยวพี่น่าลองให้ดูปะ
อืม
กุ้งไม่จับไม่
ใจดิฉันรักฉันมาก เออพี่แท็ก
ครับ
ในอนาคตจะมีผลงานอะไรให้เราได้ชมกันบ้างมีอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างไหมเพราะว่าที่ผ่านมาพี่แท็กเนี่ยแบบเป็นไอดอลเลยนะของชาวสีแบบทุกสีเลยทุก
คือ
สีนี้เลยค่ะ Being ค่ะ
เฉดสีบนหน้ากระดานเออ
Being Baby นะคะสีม่วงนี่แหละค่ะทำให้หน้าเด็กอะค่ะ
เออ เออ มีอะไรไหม
คือคือปีนี้ผมผมหยุดไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวนี้หยุดก่อนเนาะ
ครับผมเดี๋ยวปีหน้าไม่แน่ครับเพราะว่ากะบางครั้งการถ่ายทุกปีทุกปีมันเหมือนซ้ำๆซากๆครับมัน
อืม
ไม่ซ้ำหรอก
ต้องมี
ปีที่แล้วพี่โก้น้ำหมากกระจาย
บ้า ไม่ต้องปีนี้ปีนี้โอ้โหปีนี้อิมเมจนี่นะโอ้โห
มัน มันต้องมีหยุดบ้างมันต้องมีมันต้องมีหยุดบ้าง
เท่มาก
มันต้องมีหยุดบ้าง
แล้วในหนังอีกโอ้โหปนยะ
เขาต้องสร้างความอยากไงหยุดไปบ้างสร้าง
เออ
เดี๋ยวเจอปนยภาคสองยิ่ง
ความอยากมา
จริงปะ
กว่านี้จริงๆครับเข้าเตียง
อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเตียงนี่เรา เราไม่ต้องเข้าเตียงกันด้วย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าห้องนอนกันดีกว่านะพี่ฮาน่าไป
ได้เลยพี่โก้ปะ
ได้
เออพี่ฮาน่าเดี๋ยวช่วยหยิบบีอิงขวดน้ำให้ด้วยนะจ๊ะ
ได้ได้แล้วเดี๋ยวพี่น่าต้องเปลี่ยนชุดนอนเลยป่ะ
ไปตามมาเลยจ้ะ จ้ามาเลยจ้า
เดี๋ยวพี่น่าเอาชุดนอนตามไปเนาะ
มาเลย มาเลยจ้าโชคดีนะเฝ้าหน้าบ้านนั่นแหละ
พี่โก้เห็นผู้ชายดีกว่าเงินเหรอค่าตัวจะเอาหรือเปล่า
พี่แท็ก
ดอง
พี่แท็ก
อะไรกันน่ะ
พี่แท็ก
ไม่ได้ ว่ารักแล้ว
ใจจะละลายแล้วพี่แท็ก สุดยอดเลยอ่ะ
คิดว่ารักแล้วจะแล้วทำไมที่ไม่จะเลย ทำอะไรละลายกันน่ะ ชิคอยดูแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม
One night in your lips, one night of visions, and then you're gonna be gone.
ฉันรักแค่คืนเดียว
One night only.